สวัสดีครับ ผมหยิ่นนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ สีแดงอลังการขนาดนี้ คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าเป็นเทศกาลอะไร แดงขนาดนี้นะ ในประเทศทั่วโลกเลยมีไม่เยอะหรอก ฮาโลวีน ตากล้องยังมีเสียงนะคุณว่าไง ไม่ใช่นะครับ เป็นเทศกาลตรุษจีน อย่างที่ใครๆเขารู้กันนะครับว่าทุกช่วงตรุษจีนเนี่ยสำหรับใครหลายๆคนก็คงจะเลือกมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเช่นกันนะครับผม
วันนี้มาทำอะไร รู้หรือเปล่าว่าวันนี้พี่ให้มาทำอะไร
รู้แค่ว่ามี mission ให้ทำแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
วันนี้เรามี mission ให้หยิ่นทำทั้งหมด เก้า mission
เก้า mission
ใช่ แต่เราจะค่อยๆบอกไปทีละอัน
ถ้าสมมติว่าผมยอมแพ้ใน mission แรกคือผมกลับบ้านเลยถูกไหมงั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกัน
กลับบ้านเลย อยู่ก่อน mission แรกไม่ยาก อย่าเพิ่งถอดใจ
อันนี้นับเป็นหนึ่ง mission แล้ว
mission แรกเลย แต่ว่าหยิ่นจะไม่รู้นะว่าต่อไปแต่ละ mission คืออะไรถ้าไม่ผ่านอันแรก
อ๋อต้องไปให้ผ่านด้วย นี่เอาตรงธีมตรุษจีนไหมครับเนี่ย เปิดมาเป็นภาษาจีนคือผมกลับบ้านจริงนะ mission ที่หนึ่งแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีน
เรามาไม่ตรงธีมเท่าไหร่
อันอันนี้ผมไม่ตรงเลยครับ ไม่น่าจะตรง ไปแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
อ่ะผมพอจะรู้จักอยู่ร้านหนึ่งที่มีชุดให้เลือกตรงธีมแน่ๆ ผมรู้ทางเดินไปร้านเสื้อผ้าที่ผมจะพาไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอแบบเกริ่นอีกนิดนึง เพราะช่วงตรุษจีนเนี่ย ใครมาช็อปที่เซ็นทรัลนะ จะเฮงปังดังรวยนะครับผม คือตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็จริงนะ แต่ว่าคนที่แบบเฮ้ยต้องมาที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่าเพื่อมาแบบตรุษจีนเลยคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยนะครับ จัดงาน The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็คือธีมเดียวกันหมด แบบบ้านใครใกล้เซ็นทรัลไหนก็คือไปได้ร่วมธีมได้หมดเลยนะครับ สุดอลังพลังมังกรมากครับทุกคนน่าจะเดาออกนะครับ ผมเจอแล้วฮะ นี่ เรามาถึงร้านที่ผมตามหาแล้วนะครับ ไปดูข้างในกันดีกว่า อาจจะยังไม่ใช่โซนของผม ตรงนี้ ชุดนอนอาจจะ adapt ได้นะผมว่าเฮ้ยจริงๆ ถ้ามากันทั้งครอบครัวเนี่ยก็สามารถหยิบจับใส่ได้เลยนะแบบคุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณลูกได้หมดเลยนะครับ adapt ได้หมดเลยผม complete look เรียบร้อย นี่เสื้อลายมังกรนะครับ อยู่ในปีมังกร และใช่ครับ ตรงตามคอนเซปต์สุดอลังพลังมังกรแน่นอนครับ ก็ถือว่าเสร็จ mission หนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ complete แล้วหนึ่ง mission ต่อไปเนี่ยมันยากขึ้น
ยากกว่านี้อีกเลยครับ
ยากกว่านี้อันต่อไปเนี่ยนะ
โอเคฮะ
เราจะรวบ mission สองกับสามไว้ด้วยกัน
โอเค
ทีนี้ต้องถามก่อนว่าหยิ่นรู้ไหมว่าปกติแล้วเนี่ยคนเขาซื้ออะไรให้กันในวันตรุษจีน
ซื้ออะไรให้กันในวันตรุษจีน นี่เลย ขนมจีนอ่าด้วยความที่เป็นปีทองปีมังกรแบบนี้มังกรทองครับผม ซื้อทองชัวร์ Mission สอง mission สาม ตามหาร้านเครื่องประดับสองร้าน เป็นร้านทองหนึ่งร้าน แล้วก็ร้านเพชรหนึ่งร้าน ก็ไม่ยากเซ็นทรัลเวิลด์นี่คือผมแบบหลับตาเดิน ก็เดินไม่ถูก เราจะไปพูดมั่วซั่วไม่ได้ครับ ต้องลืมตาเดินไปเดี๋ยวไปดูกัน และทุกคนน่าจะเดาได้นะครับว่าน่าจะใช่แล้ว สีเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรนะ หยกอ่ะใช่ ช่วงนี้ใน TikTok มีแบบ หยิ่นพาหยกดูเยอะเพลินๆเคยดูปะชอบนะ แต่ไม่เกี่ยวกัน เป็นไงฮะ เข้ามาในร้านนะครับ จะเห็นความหรูหรามากนะครับอันนี้ก็น่ารักนะครับ เขาบอกว่าเป็นชาม แต่ผมว่าน่าจะใส่แบบข้าวอะไรยังไม่ค่อยพอหรอก มันเล็กไปหน่อย สวัสดีครับ mission คือผมต้องซื้อทองกลับบ้านเนี่ยแบบเซตไหนไหมครับที่อยากจะแนะนำผม
อันนี้จะขอแนะนำเป็นเซตมังกรนะคะ ปีนี้เป็นปีมังกรนะคะอันนี้ก็แต่ละชิ้นก็จะมีความหมายของแต่ละชิ้นงานไปนะคะ
อ่ะตรงปี เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โอ้ผมเตรียมมาร้อยนึงพอดีได้ละไม่ไม่ใช่นะฮะโอเคโอเคนี่เลยครับผมเรียบร้อยนะครับกับเซตมังกรทองนะครับแปดบาทเป็นมังกรทองคำแท้นะครับพี่พนักงานเขาบอกว่าถ้าเกิดเราช็อปครบ สองพัน บาทนะครับในเครือเซ็นทรัลเลยเนี่ยก็คือจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการมาลุ้นเซตมังกรทองอันนี้นะครับก็คือกล่องเดียวกับผมเลยที่แบบมีแบบลายมังกรแปดชิ้นแต่ละความหมายเนี่ยก็คือมาลุ้นแล้วนะครับ สองพัน บาทหนึ่งสิทธิ์โอเคนะฮะก็ช็อปทองเสร็จแล้วภารกิจถัดไปก็ไปซื้อเพชรต่อและไม่น่าเชื่อนะครับด้วยความที่ตรงธีมเนี่ยเจอง่ายกว่าที่คิดนะครับเขาจะตั้งไว้ข้างหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวไปถามพี่พนักงานดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้นี่ตรงธีมที่ผมได้รับภารกิจมาเลยฮะขอผมลองได้ด้วยเหรอครับขอขอใส่แหวนนะฮะเฮ้ยมันติดเอาไม่ออกทำไงดีฮะแย่เหลือเกิน
เออ
ผมแบบซื้อ
ต้องซื้อแล้วแหละ
อ้าวจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นเช่นกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นสมาชิกของ The One นะครับผม ยี่สิบห้า ท่านแรกมียอดซื้อสะสมทั้งปีนะครับขั้นต่ำเลย สอง ล้านคุณจะได้ของรางวัลนะครับเพชรแท้จาก Jubilee Diamond นะครับมูลค่า สองแสน บาทครับผมต่อหนึ่งรางวัลและยังไม่พอนะก็คือคุณจะได้เป็น The One Exclusive นะครับผมการเป็นเงื่อนไข The One Exclusive เนี่ยก็คือมียอดสะสมการซื้อ สี่แสน บาทนะครับผมภารกิจต่อไปเลยไหม
พร้อมยัง
พร้อมแต่ถ้าเกิดให้ซื้ออีกคือผมกลับบ้าน
<laughs> อันนี้ไม่มีให้ซื้อแล้วอันนี้ให้ตามหาอย่างเดียว
ฟึ่ม mission ที่สี่นะครับตามหาเสาที่มีข้อความอวยพรพร้อมเซลฟี่คู่กับเสาให้ครบโอเคแค่เซลฟี่คู่กับเสาเฮ้ยสบายน่าจะเร็วน่าจะง่ายไปไปดูกันผมว่าผมเจอแล้วดูจากธีมซองธีมฟอนต์ธีมอะไรแล้วผมว่าใช่นะปัญญาล้ำเลิศไหนๆก็ไหนๆเลยครับมีกล้องแล้วผมยืมกล้องหน่อยได้ไหมครับเซลฟี่ด้วยฮะ
ไม่ยาก
อายุมั่นขวัญยืน โอเคฮะสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะครับสายคอนเทนต์เนี่ยสามารถมาที่ลานตรงกลางได้นะครับก็จะมีเสาเนี่ยให้ไปถ่ายรูปตามผมได้เลยหรือว่าจะเป็นมุมเสยแบบที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ได้นะครับหรือข้างบนก็มีหัวมังกรเช่นกันนะครับแต่ครับผมการที่เห็นเสาทั้งหมดแปดต้นเนี่ยแล้วมีคำอวยพรแบบนี้ นึกถึง ซี เอ็ม ซี นะ
เอาจริงๆที่นี่เนี่ยมีแบบ เอ อาร์ ที่เป็น ซี เอ็ม ซี ออนไลน์ด้วยนะ
เอ อาร์ ที่เป็น ซี เอ็ม ซี นะครับผมโอ้โหนี่นะเห็นบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เป็น
ใช่
ซี เอ็ม ซี แบบเขย่าได้ผมเขย่าให้ดูนะฮะผมกดแท็บก่อน มาแล้วนะฮะพร้อมเขย่า นี่ มีใบชะตาบอกนะครับประมาณนี้ทุกคนก็สามารถลุ้นได้นะครับที่ผมว่าเจ๋งนะน่าจะเป็นเจ้าแรกที่เขย่าได้เมื่อก่อนเราก็จะเป็นแบบเป็นแอปใช่ไหมกดแล้วก็เปิดออกมาแต่อันนี้เขย่าได้จริงนะครับเหมือนเราได้ลุ้นดวงไปด้วยเจ๋งมากทุกคนสามารถเล่นที่บ้านก็ได้นอนแบบเขย่า ซี เอ็ม ซี ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ง่ายไปหมดแล้วเนาะโลกสมัยนี้ภารกิจถัดไปเลยไหมฮะ
ได้เลยครับผม
mission ห้า ตามหาของไอทีที่มีดีไซน์มีสีเข้ากับเทศกาลตรุษจีนไอทีเนี่ยมักจะขายอยู่ข้างบนชั้นสี่ ผมถึงชั้นสี่แล้วก็เป็นชั้นแหล่งรวมไอทีนะครับเรามาหาของไอทีที่มันเกี่ยวกับตรุษจีนกันดีกว่าเจอง่ายกว่าที่คิดผมนึกว่าจะยากนะฮะใครจะไปคิดว่าของไอทีมันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับตรุษจีนได้เขาก็เขียนนะครับว่าอันนี้ก็ สามารถซื้อเป็นของขวัญได้เป็นไอเดียดีนะ
อ่ะ mission ต่อไป
ง่ายเกิน ผมขอเลือก ในเมื่อเราเดินมาทั้งวันแล้วกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องพาไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่าอันนี้ผมเลือกเอง ร้านนี้เลยฮะไทเออร์นะครับผม ตรงธีมสุดๆตรุษจีนเราก็ต้องมากิน อาหารแบบแนวอาหารจีนกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปรอดูข้างในกันไหมมีอะไรกันบ้าง เหมือนเป็นแบบหัวหน้าแก๊งมาเฟียเลยอะ โอ้โห ผมน่าจะบอกว่าทีมงานเรามากันเก้าคน ก็เลย อันใหญ่หรือเปล่าฮะ
จริงๆเขามาอย่างนี้เลยเป็นเมนู
คือมาคนเดียวก็อย่างนี้หรอ แต่น่ากินมากนะทุกวันเลยครับ
ใช่
หอมอ่ะแบบสไตล์เสฉวนหืมผมแบบคนให้ดูนะ อืม อ่านี่เลยนะครับ ช่วงตรุษจีนเนี่ยก็ต้องกินอาหารจีน มันจะได้เข้ากัน อร่อยจริงครับผมว่าทุกคนต้องมาลอง โอ้โหอิ่มมากครับพี่ๆผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมพร้อมสำหรับภารกิจต่อไปแล้วนะฮะขอ mission เลยดีกว่า คำใบ้คือของรางวัล mission เจ็ด ของรางวัล ไปเลยดีกว่า ครับผมช็อปมาเยอะขนาดนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนี่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมบอกเงื่อนไขในการได้หมอนอันนี้ก่อนเลยนะครับช็อปครบ หกพัน บาทนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ในการมาแลกซื้อนะครับหมอนอิงนะฮะที่ออกแบบโดยศิลปินระดับโลกนะครับนั่นก็คือจานเดอทาลองนะครับแลกซื้อเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็เป็น Limited Edition นะทุกคนสำหรับใครที่ใช้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็พันธมิตรที่ร่วมรายการเนี่ยไม่ต้องถึง หกพัน นะครับก็จะลงมาหน่อยจะเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการแลกซื้อหมอนอิงเช่นกันนะครับที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเมื่อช็อปครบ สามพัน บาทเนี่ย มาแลกเอาไปเลยครับซองอั่งเปานะครับอันนี้เอาไปฟรีเลยนะครับผมสี่ลาย สามพัน ได้สี่ลายนะครับก็คือสี่ซองนั่นแหละ เป็นไงฮะคุ้ม ควรช็อปนะครับ มีแต่ง่ายๆให้ผมได้ไหมครับต่อไปผมทำอะไรดีฮะจัดมาเลยดีกว่า
ต่อไปเนี่ยเราจะรวบไปเลยสอง mission
สอง mission อีกแล้ว
ใช่
สบาย
แต่ไม่ได้ซื้อแล้วนะ รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้พี่หยิ่นเนี่ยพาคนดูไปหาจุดถ่ายรูป
อืม
มีทั้งหมดสองจุดนะตอนนี้
สองจุด
ใช่ อันแรกเนี่ยใบ้ให้ว่าอยู่หน้าศูนย์การค้า เป็นประตู
โอเค
แล้วก็มีรูปมังกร
เป็นประตูมีรูปมังกรโอเคครับ
จุดที่สอง
จุดที่สอง
อยู่ด้านในศูนย์การค้า เป็นป้าย
เป็นป้าย
โอ้ยง่ายมาก
ง่ายนะจริงๆง่ายป่ะทุกคนเราไปทำสองภารกิจสุดท้ายกันดีกว่าครับ ต่อไปเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆ ไปทำกันเลยดีกว่า นั่นแน่ ในที่สุดเนี่ยผมจุดสุดท้ายผม complete นะครับกับจุดถ่ายรูป นี่เลยนะฮะ mission ก็คือแบบเบเบ หนักๆสุดก็คือไปซื้อของแล้วนะหนักสุดแล้วอ่ะหลังจากที่ดูมาทางคลิปนะครับจะเห็นได้ว่ามาเซ็นทรัลนะครับได้ทั้งช็อปทั้งกินเที่ยวนะฮะแล้วยังมาแลกของสะสมได้อีกนะครับเป็นของรางวัลเป็นหมอนจากจานเดอทรองนะครับผมและตรุษจีนปีนี้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบที่เดียวนะครับช็อปที่เซ็นทรัลเฮงปังดังรวยนะครับ